สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะ กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูเลขดีๆเด็ดๆนั้น อย่าลืมกด subscribe ช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ทาง YouTube อันนี้ให้ด้วยนะคะ อยากให้ถึง สามพัน เร็วๆจังเลย มันก็อีกไม่กี่คนเนาะขอเป็นกำลังใจหน่อย แล้วใครอยากจะมีเสียงกรี๊ดเสียงเฮฮาว่าถูกหวยหุ้นหวยราวหวยมาเลแบบที่อยู่ใน Facebook หรือใน ไอ จี Kaew นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แอด คิว อาร์ Code มาสอบถามเลขกันได้เลยเพื่อเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยทางด้านนี้นะคะ แล้วถ้าใครก็ตามแต่ที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอแก้วได้ไหมยินดีเสมอค่ะ แอดเข้ามาคุยกับเลขาแก้วได้เลยนะคะ เบอร์ตามหน้าจอนี้ด้านซ้ายด้านด้านมุมขวานี้ได้เลยนะคะ เราก็จะบอกโปรโมชั่นบอกตารางคิวน้องเขาจะบอกทุกอย่างให้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ถ้าใครจะเสี่ยงโชค เตรียมตั้งใจฟังดีๆ พูดไม่ยาวค่ะ เดี๋ยวจะไปทำงานแล้ววันนี้มีอีเวนต์ นั่นก็คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่หนุมานเข้าหอกับนางเบญจกาย วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขคนรักคู่ครอง ใครมีแฟนซื้อเลขแฟน ใครมีกิ๊กซื้อเลขกิ๊ก แต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสด คุณรักใครมากที่สุด คุณซื้อคนนั้นนะคะ ย้ำคนวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขคนรักคู่ครองหรือเลขกิ๊ก ถ้าคุณมีกิ๊ก คุณซื้อกิ๊ก ถ้าหนุ่มคนคุยคุยอยู่ คุณลองซื้อเลขของคนนั้นได้ ถ้าเป็นคนโสด หนุ่มโสด สาวโสด ให้ซื้อเลขคนที่คุณรักที่สุด คุณรักใคร ในขณะนี้ซื้อได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาซื้อได้เลยค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่พระสุรินทร์ราหู แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วย นะ ไม่สบายนอนห้องพักที่เท่าไหร่ หรือใครเจ็บป่วยเป็นญาติ เราก็ไปเยี่ยมเขาก็ได้ และซื้อเลขของคนคนป่วยสมมติแก้วอ่ะ ไม่ป่วยแก้วแข็งแรง แต่เผอิญเพื่อนแก้วป่วย แก้วก็ไปซื้อเลขเกี่ยวกับเพื่อนคนนั้นก็ได้นะคะ เลขคนป่วย เลขเจ็บป่วยนะ คนวันจันทร์ คนวันอังคารได้ไพ่พระพิรุณนะคะ วันนี้อย่างหงุดหงิด ถ้าหงุดหงิดจะเฉียดไม่ถูก แนะนำคนวันอังคารนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเงิน โดยเฉพาะรหัส เอ ที เอ็ม หรือเลขบนบัตร เอ ที เอ็ม ที่คุณใช้บ่อยสุด มันจะมีเลข สิบหก หลักใช่ไหม ซื้อ สอง ตัวท้ายของเลขบัตร เอ ที เอ็ม หรือรหัสกด เอ ที เอ็ม ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ไม่ได้มีเอ่อรหัสเนี่ย กดรหัสเวลาถอนตังจากตู้ใช้รหัสอะไร ซื้อเลข สอง ตัวท้ายของรหัสอันนั้นนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะ มีทะเบียนรถอะไรซื้อเลขรถคันนั้นเลยค่ะ รถคันนั้นจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ ย้ำคนเกิดวันพุธซื้อเลขทะเบียนรถ มีรถหลายคันเลือกคันที่คุณใช้บ่อยที่สุด ซื้อทะเบียนรถคันนั้นนะคะ จะมีโชคมีลาภ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีไพ่ได้ไพ่ท้าวทศรถเรื่อยๆเอื่อยๆความชิวๆ แก้วแนะนำว่าให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเอง อย่างเช่น อายุวันเดือนปีเกิดปีเกิด หรือเลขที่คุณชอบ คุณชอบเลขไหนนะคะ คนวันพฤหัสซื้อเลขนั้นรับรองมีเฮค่ะ ส่วนคนวันศุกร์วันนี้วันศุกร์จะมีภาวะความลังเลความไม่มั่นใจ ซึ่งผ่านมา สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเลขเกี่ยวกับทะเบียนรถ แล้วก็ออกทะเบียนรถวนอย่างแก้วก็ทะเบียนรถแก้วก็ออกวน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  นะ แต่วันนี้วันศุกร์นะคะ ถ้าใครเกิดวันศุกร์เหมือนแก้วต้องให้มั่นใจตัวเอง เลือกที่ตัวเองรู้สึกว่ามันใช่ซื้อเลย อย่าง Kaew อะ Kaew ก็มีเลขที่ Kaew ชอบวันนี้ Kaew ก็จะซื้อเลขอย่างเงี้ย วันนี้วนไปตั้งแต่เช้า Kaew ก็กิ๊กกราดมาบ้างแล้วนะคะ วันย้ำวันศุกร์ได้ไพ่พญาภารีจากปู่ทศกัณฐ์มาหมายถึงความไม่มั่นใจตัวเอง ฉะนั้นวิธีแก้คุณต้องมั่นใจตัวเองแล้วเลือกเบอร์ที่คุณชอบเพียงหนึ่งเบอร์ คุณซื้อเลขนั้นวนไปเลยจ้ะ ทั้งวันวันนี้หวยหุ้น ส่วนคนที่ได้เกิดวันเสาร์ได้ไพ่ท้าววิรุฬหกนะคะ Kaew แนะนำว่าคนที่เกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเอง โดยเฉพาะเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพราะว่าเลขประจำตัวประชาชนจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ลองซื้อกันดูนะคะ จบไปแล้วสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคกับของหวย หุ้นหวยฮานอยหวยมาเลยหวยลาวแล้วแต่เลือกกันเลยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ